ครับผมนะครับเดี๋ยวเรามานะครับชมคุณภาพเสียงนะครับพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับเวลา ก็น้อยพอสมควรนะครับฝนใกล้จะตกแล้วนะครับผมมาชมกันเลยครับในชุดราคานะครับชุดนี้ก็ปกตินะครับไม่มีอะคริลิกไม่มีตู้แยกเสียงกลางครับก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับเพิ่มอะคริลิกแล้วก็ ตัวตู้ตัวนั้นก็ตกราคาไปนะครับ ไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมเดี๋ยวมาชมคุณภาพเสียงนะครับ
ดอ โอ้ย ละน้อง พระคุณเอ ผู้สาวสุดแดงสมาเฟียมือกล่องแท้นอ
เอ้ยอย่ารวมทับกล้องเพิ่นเด้อเอ้ย
เห็นผู้บ่าวมือกล่องรอบ่ได้เลยเนี่ย
พูดอ่ะมาเป็นฟ้องใส่กัน
เดี๋ยวย้อนตอนงามๆค่ะเรียนเชิญด้านหน้าเวที เอาเงินเอาเงิน ขอบคุณคุณแม่สาวงามท่ากันโทค่ะ
แม่เล่
ละแม่นมาเต้าชายละแม่นมา เต้าชายผู้สาธุเดือข้าสิยอมือคือบ้านทำมาก่อนก่อนกาคุณปฏิปทานตั้งมาเตอไปลำเตป้าละนี่ค่ะว่าลำจดแก่กันแข่งเอกงามสาธุเด้อคุณผู้บากาจะในทรงพรยามโปคุณพุทโธคุณธรรมโมเจ้าโมเจ้าคุณสังโฆใบต่อยอพระกองกาปมคุณละแก้วในสามพุทธนาคนาคทั้งแม่ธรณีเสด็จมาทั้งที่รักษาตนคาคุณขันหาให้มังลวงทาสิได้ลมไปและน้ำมีคุณหล่นเดินหลายนมเอามาคุณละพอปีตานบน้องมาคุณละพอปีตากับตาคุณมาหน้านบหาแรงเศร้าทางคุณเท่าตายายปู่ย่าคอยมังซอยคำคืนที่มานำบายคุณพ่อบายคุณแม่จนตลอดทุกกำไตออกเนื้อโตจังเอามือยกใส่หัวโตน้องคนเทียนพ่อผู้กังออกปองฉันก็บ่ไม่สิ้นป่ายังยังลำให้เจ้าให้จูบผู้คนลำให้เจ้าให้จูบผู้คนก็ยังลำโยนเอาไก่เรือไก่เอฟเลือไข่มาใจได้พาคอยอ้อผู้ข้าผมอยากขอก่อนซาตัวทอนคุณถูกคุณเทียนสาธุทอนคุณถูกคุณเทียนลำแข่งขันสังเวียนเดียว่าตึงตึงลำก่อนไหนคอยคนฟังนิ่งนิ่งฟังนิ่งยิงชายแนมสองเอาไอ้คนทอดมองยามสู่จะหนีลำเมื่อนี้ฉันเก่งเกินเขาลำเมื่อนี้ฉันเก่งเกินเขาคอยมีสังเศร้าเลิศคนบนไตคนไกลๆไหลมาออกอ่างคนมาฟังสอดกันยิ่งมาจ่อชมหา ว่าศิลปะลำแอกตา แอกท่าเขาท่าคือคักขอเรื่องแม่ค่อยสมเป็นนางเป็นนักกล่าวลำกินจาทางผู้กากหรือว่าทางผู้โตคนผู้สังขารมันเวทปะผู้ข้าปงโปปะเป่าให้น้ำมาตุ่มเรื่องหัวคอเรื่องหัวให้น้ำตุ่ม
ครับผมนะครับก็ นะครับโอเคครับผมสำหรับ test เสียงนะครับส่งงานลูกค้านะครับผมชุดนี้ก็เป็นชุด สิบนิ้วนะครับผม นะครับคาราโอเกะนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าขอเพิ่มนะครับผมเป็นตู้เสียงกลางพ่วงนะครับผมนะครับ ลูกค้าขอเพิ่มเป็นตู้เสียงกลางพ่วงนะครับแล้วก็เป็นอะคริลิกใสนะครับโชว์หน้าดอกเบสนะครับ นะครับดังเดิมก็ชุดนี้ก็ชุดราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับผมก็ลูกค้าขอเพิ่มเป็นรายละเอียดตัวนี้นะครับผมก็คุยกันเรียบร้อยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม โอเคครับ สลับสิบนิ้วดอกคู่คาราโอเกะนะครับผมตัวนี้ก็จะมีระบบ ปี เจ็ด band นะครับเป็นตัวปรับเสียง control เสียงทุกอย่างนะครับ ปี เจ็ด band แยก sub อิสระหนึ่งตัวนะครับผมนะครับมวลบ่มวลกับปรับเอาพี่น้องนะครับปรับบ่มวลมันกับบ่มวลครับเครื่องเสียงครับก็ปรับให้มันมวลกับพ่อครับ นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น pre คาราโอเกะนะครับเล่นไมค์ได้สองช่องนะครับผมปรับเสียงไมค์เอ็กโคเสียง delay สั้นยาวได้นะครับผม นะครับปรับไมค์ได้สองตัวนอกเสียงไมค์อิสระคุณภาพเสียงไมค์นี่บ่ต้องเบาถึงครับ ดังดีขนาดนะครับผม เออนอกจากนอนรับครับจะบ่ได้เว้าน้ำไม้กับบ่ได้ยินครับผมกับใครเพิ่นโกนดังกระดังครับว่ามันเกี่ยวกันอยู่บ่พี่น้องคนละเรื่องอันนี้ <laughs> โอ้ยเว้าล่วงไปเนาะครับสร้างก็ได้ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเขาเล่นบลูทูธนะครับ มีฟังก์ชันเล่น ยู เอส บี ได้นะครับ Memory Card ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ในตัวเดียวกันนะครับผมบลูทูธระยะไกลพอสมควรเลยนะครับสวิตช์ปิดเปิดสองตัวนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟกระพริบนะครับ ที่ลูกค้าสั่งมาเป็นไฟแฟลชนะครับไฟกระพริบสีน้ำเงินนะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นไฟวิ่งนะครับไฟหลากสีนะครับผม โอเคครับ สำหรับชุดนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมด้านในนะครับก็จะมีแอมป์ครับ ครับเสียงกลางครับ เอ บี Signal นะครับตัวนึงครับผมแล้วก็ คาดดีครับ sub bass นะครับตัวนึงครับแล้วก็จะมี switching นะครับผมด้านในนะครับผมก็จะประมาณนั้นนะครับ นะครับมันกี่ข้านยกนะครับผมมันหลายอันหลายแนวเนาะมันฟ้าฝนกับบ่ดีนะครับมันหลายชุดแห้งมือนี้ครับ นะครับประมาณอยู่สิบสามชุดนะครับต้องแพ็คของส่งมือนี้ครับ จังไดก็ต้องเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนครับก็เริ่มแจ้งกันมาแล้วเมื่อกี้ได้หอบตู้นี้โอ้ยจะเป็นถูกยากคักครับผม อืมสร้างบ่ถือลอตเตอรี่เลยเนาะสิเฮ็ดหลังคาหอดกลางเดินบ่ นะครับ โอเคครับผม ก็ขอยุตินะครับการ test เสียงรีวิวนะครับเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมตู้นี้ก็สามารถใช้ทั้งไฟบ้านและก็ไฟสิบสองโวลต์ได้นะครับอ่าไฟสิบสองโวลต์เข้ากับต่อข้างหลังครับผม เป็นน็อตหงกระต่ายเนาะเดี๋ยวจะใส่กุญแจใส่น็อตก็แล้วแต่นะครับ ผมทำให้เป็นน็อตหงกระต่ายครับเพื่อที่จะ ต่อกับไฟง่ายๆนะครับผมโอเคครับ ยังไงก็ขอฝากนะครับ ช่างวัฒน์ทีมงานช่างวัฒน์นะครับผมกะไว้ในใจอ้อมอกอ้อมใจนะครับลุงป้าน้าอาพี่น้องนะครับ ไว้น้ำเด้อครับเด้อเด้อฝากกดติดตามในช่องวัฒน์ออดิโอซาวด์ ชาแนล นะครับผม ครับยังยังไงก็ขอยุติการรีวิว test เสียงนะครับเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณมากๆครับที่รับชมสวัสดีครับ